안녕하세요 เอกจังกมิดาอ่าเห็นทักทายภาษาเกาหลีก็ต้องมาในเมนูเกาหลีนะฮะ และเมนูที่เอกาจะนำเสนอในวันนี้ พูดไปเพื่อนๆก็จะรู้เลยนะฮะว่าเป็นเกาหลีเนาะและทุกคนก็รู้จักด้วยนะฮะนั่นก็คือกิมจิ ซึ่งมีมากมายหลายประเภทนะฮะ แต่ที่ได้รับความนิยมก็คือกิมจิผักกาดขาวหรือ Chinese cabbage กิมจินะฮะเปชูกิมจินั่นเองนะฮะเปชูกิมจิ ก็ส่วนผสมหลักก็คือ Chinese cabbage ผักกาดขาวเนาะจากนั้นก็จะเป็นหัวผักกาดไดโคนภาษาเกาหลีเรียกมู แต่หัวผักกาดเกาหลีเขาจะใหญ่ประมาณ สิบ เท่าของอันนี้เลยนะฮะ แล้วก็แครอทใส่เพื่อสีสันแล้วก็รสชาติเนื้อสัมผัสที่กรุบๆนะฮะ ต่อไปอันนี้ Asian chives นะฮะ หรือ กุ้ยช่ายนะฮะ อันนี้จะเป็นหอมใหญ่เนาะ onions ใส่ให้กับมีกลิ่นฉุนเนาะ ginger ขิงใส่ลงไป แล้วก็กระเทียมนะฮะ ยิ่งใส่ยิ่งอร่อยเนาะ เอกาชอบกินกระเทียมมากๆเลยนะฮะ ก็จะใส่เยอะนิดนึงเนาะ อ่า และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ พริกแดงเกาหลีเนาะ hot pepper flake หรือ hot pepper powder นะฮะ หรือโกจูการุนั่นเองเนาะ แล้วก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะฮะ แล้วก็น้ำตาลน้ำปลาเพื่อปรุงรสเนาะ ก็จะมีงาขาวอยู่เนาะ ที่เราเอาจะใส่ตอนท้ายนะฮะ เริ่มแรกเราก็จะจัดการ นี่จัดการพวกผักต่างๆเนาะ โดยหั่น ผักกาดขาวเป็นชิ้นพอคำเนาะ เอกาจะหั่นเป็นสองเวอร์ชันนะฮะ เวอร์ชันที่เป็นใบๆทั้งทั้งยวงเลยเนาะ เอกาจะผ่าครึ่งแล้วก็ไม่ตัดขั้วเนาะ ส่วนอันนี้เอกาจะตัดเป็นชิ้นพอคำแล้วก็ล้างเนาะ เป็นชิ้นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เอกาก็จะ ทำความสะอาดเขาประมาณสองน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำก่อนเนาะ จากนั้นเอกาก็จะใส่ ใส่เกลือนะฮะเพื่อเป็นการ หมักเขาทิ้งไว้ก่อนเนาะ ให้น้ำเขาคายน้ำออกมานะฮะ นี่ทิ้งไว้ก่อน ระหว่างทิ้งไว้ เราจะเตรียมไว้ก่อนแล้วเราจะทำความสะอาดเขาทีหลังเนาะ อันนี้เราจะมาเตรียมแครอทแล้วก็ หัวผักกาดขาวเนาะ นะฮะ แล้วก็ นี่ ส่วนหอมแดง เอ้ยหอมหอมใหญ่เราก็จะผ่าครึ่งแล้วก็เอาเปลือกออกนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นสีดำๆแบบนี้คือสารอันตรายนะฮะ หรือ alpha toxin นะฮะคำว่า toxin หรือ toxic เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ ก็คือสารพิษเนาะเขาไม่สารก่อมะเร็งนะฮะ ฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดเขาให้หมดสิ้นไปนะฮะ เนาะ นี่ มันเขาจะพบได้ในหัวหอมหรือกระเทียมหรือพริกที่เขาเก็บไว้นานๆแล้วค้าง อ่าเป็นราเนาะ ส่วนขิงเราจะใช้ช้อนขูดนะฮะ อันนี้จะเป็น Asian chives หรือ กุ้ยช่ายเนาะ จะเด็ดเอากาบใบออก แล้วก็ทำความสะอาดเขาทีละต้นเลยนะฮะ เพราะเราจะทานดิบๆเนาะเขาจะมีเศษ มูลสัตว์ เศษปุ๋ย เศษอะไร เศษดินนะฮะ นี่ ต่อไปพอเสร็จแล้วเราพักเขาทิ้งไว้เรามาทำความสะอาด ปุยอ่า Chinese cabbage หรือผักกาดขาวของเรานะฮะ นี่ล้างเขาให้สะอาดสองน้ำก่อนเนาะ แล้วเราก็จะหมักเกลือทิ้งไว้สามสิบนาทีเพื่อให้เขาคายน้ำนะฮะ อ่า เราจะต้องกำจัดน้ำส่วนเกินเขาออกไปเนาะ เพื่อเขาจะได้เก็บได้นานๆนะฮะ จริงๆเขาเก็บได้เป็นเดือนเลยเนาะ ถ้าใส่ในตู้เย็นนะฮะ แต่ถ้าอยากทานเร็วๆเราเอาทิ้งไว้ข้างนอก ประมาณหนึ่งคืนเขาก็จะมีรสเปรี้ยวแล้วนะฮะ เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องโดยที่ร้อนๆก็ได้เนาะ นี่ต่อไป เวลาหมักเสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดล้างเกลือเขาออกไปสองน้ำเหมือนกันนะฮะ สรุปเป็นสี่น้ำเนาะผักกาดนะฮะ นี่ ส่วนของที่เป็นลำต้นเอกาก็จะหมักเขาไปทีละใบเลยเนาะ ส่วนที่เป็นชิ้นพอคำเอกาก็จะคลุกเคล้าเลยนะฮะ เบาๆเนาะ จะได้ไม่ช้ำนะฮะ แล้วก็พักเขาทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเนาะ จากนั้นเรามาใช้ที่ขูดมาขูดแครอทแล้วก็หัวผักกาดเนาะ จริงๆเพื่อนๆจะสามารถหั่นเป็นชิ้น เป็นลูกเป็นแว่นก็ได้นะฮะ แล้วก็ตัดเป็นเส้นๆเนาะ แต่เอกาพบว่าวิธีนี้ง่ายกว่ามากๆเลยนะฮะ นี่ใส่เพื่อเป็นสีสันแล้วก็รสชาติกรุบๆเนาะ จากนั้นเรามาหั่น Asian chives หรือกุ้ยช่ายของเรานะฮะ หั่นเป็นชิ้นประมาณ หนึ่งเซนติเมตรก็พอเนาะ เนาะ แล้วก็เอาไปปนกันนะฮะ เก็บพักไว้ก่อน จากนั้นเรามาหั่นหัวหอม หั่นเป็นเต่าๆ เพราะไม่ต้องซีเรียสเรื่องขนาดนะฮะ หั่นเป็นชิ้นพอเราปั่นได้นะฮะ ทั้งขิงทั้งต้นหอม เอ้ยหัวหอมนะฮะ นี่แบบนี้ จากนั้นเราจะเอาเข้าเครื่องปั่นนะฮะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยว เรามาเตรียม ข้าวเนาะ น้ำข้าวนะฮะ น้ำสาวข้าวเนาะ จริงๆมีน้ำสาวข้าวก็ใช้ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีก็ผสมน้ำกับข้าวแล้วก็ ใส่น้ำตาลคั่วให้เป็นวุ้นนะฮะ เป็นแป้ง แล้วก็พักไว้ให้เย็นเนาะ จากนั้นเรามาล้างผักกาดขาวของเราเนาะ สองน้ำเหมือนกันนะฮะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะฮะ อ่า พอเขาสะเด็ดน้ำแล้วพักเขาทิ้งไว้ จากนั้นเรามาปั่นวัตถุดิบที่เป็นของฉุนกันก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะฮะ กลิ่นหอมมากๆเลยเนาะ จากนั้นปั่นนะฮะให้ละเอียด แต่ไม่ละเอียดมากก็ได้นะฮะ เขาจะได้มีรสสัมผัสของกระเทียมหอมกรุบๆเนาะ จากนั้นใส่น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้ต้มเอาไว้เนาะ เคี่ยวเอาไว้นะฮะ นี่ จากนั้นคนเขาให้เข้ากันแค่นี้ก็หอมแล้วนะฮะ แต่จะหอมกว่านี้ถ้าใส่นี่โกจูการุนะฮะ ผง hot pepper flakes หรือ hot pepper powder นะฮะ เป็นผงพริกแดงเกาหลีเนาะ เกาหลีมีสองเวอร์ชันนะฮะ กับ กิมจิเผ็ดกับกิมจิสีขาวเนาะ ก็คือไม่ใส่ผงพริกนะฮะ แต่อันนี้อร่อยกว่าเยอะเลยนะฮะ จากนั้นใส่ส่วนผสมของเรา Asian Chives Carrot แล้วก็ ผักกาดขาว ขูดฝอยนะฮะ นี่กลิ่นหอมมากๆ จากนั้นคลุกเข้าไปเลยนะฮะ ในส่วนที่เป็นลำต้น เอกาก็จะ เอาพริกแกงนะทาลงไปทีละใบเลยเนาะ เอกาใช้มือแบบจริงๆเลยนะฮะ มือแบบไม่ต้องสวมถุงมือนะฮะ เพราะมือเอกาอ่าไม่ค่อยแพ้ของเผ็ดๆนะฮะ แต่ถ้าคนใดที่แบบผิวบอบบางเกินไปนะฮะ ใช้ถุงมือจะดีกว่าเนาะ แต่เอกาหนังหยาบอยู่นะ <laughs> เอกาก็ใช้มือแบบนี้แหละ นะฮะ นี่จากนั้นจัดการหมักเข้าไปเลยเนาะในภาชนะโหลแก้วโถพลาสติกนะฮะส่วนที่เป็นชิ้นพอคำเอกาก็จะหมักเลย นะฮะทานได้เลยกับเมนูอะไรปิ้งย่างได้หมดเลยนะทานเปล่าๆกับข้าวราดน้ำน้ำมันงาอะไรก็ได้นะฮะนี่หมักเก็บไว้ ไม่ต้องใส่เต็มก็ได้เนาะแต่กดให้แน่นนะฮะเพราะเขาจะฟูขึ้นมาเวลาเขาหมักมีฟองนะฮะ นี่อันนี้ที่เป็นลำต้นเนาะสามารถใช้ทำกิมจิจิเกะก็ได้นะฮะกิมจิต้มซุปจิมกิมจิเนาะจากนั้นเราจะโรย sesame seeds นะฮะเป็น roasted sesame seeds เมล็ดงาขาวคั่วเนาะให้เขามีรสชาติมันๆตัดกับความเผ็ดและความเปรี้ยวนะฮะ นี่เสร็จแล้วนะฮะกิมจิของเราเอกาจะลองชิมเนาะ อร่อยมากเลยนะฮะโรยงาขาวเยอะๆเนาะโอเคเป็นไงบ้างฮะการทำกิมจิแบบ authentic Korean kimchi นะฮะก็คือกิมจิแบบเกาหลีแท้ๆเลยเนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอกาด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วนะฮะ